ป๊าดพี่น้องเอ้ยสะออน สะออนบอสบิ๊กมื้อนี้เพิ่นเปิดคาเฟ่ฟินแลนด์คาเฟ่ใจกลางเมืองอุดรธานีซอยจินตคาม ไปเบิ่งกันจ้าว่า วินาทีที่บอสบิ๊กมาถึงคาเฟ่จะเกิดหยังขึ้นจ้าไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้า
มาดีครับรถติดบ่ดิโอ๊ยติดขอโทษขออภัยเด้อ
อ๋อ
เพียงพ่อคือจริงๆบ่ล่ะ
ไม่พอครับบอสจะหมดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างสาว
ไปเยี่ยมยาม ไปเยี่ยมยามสองชั้นนั้นด้วยค่ะไม่มีแค่นี้นะคนก็ข้างบนก็มีค่ะ
ทำไมอ่ะ เหรอ มา
สวัสดีทุกท่านนะครับมาแล้ว
รถติดลายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้ว ถ่ายรูปก็เพิ่นก่อนเนาะเบียร์ถ่ายรูปก็เพิ่นก่อนเนาะเดินไปรูปก่อนเบียร์เข้าขยับก่อนเนาะ
ครับถ่ายรูปก่อน ตอนนี้มีคนไปซื้อไหม
คนเยอะมากครับผม
ไปซื้อเอ๋ไปเสร็จไหม
รถติดพี่น้องมาจอดหน้าร้านบ่ได้ได้ย่างลงมา
ใช่ไหมเขาไล่สดอยู่
มันหน่อยพอมันคนละไซส์ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวสองเครื่อง อันเรื่องใหม่ของบอลให้พักแขนนะถูกปวดแขนให้น้ำตาลแล้วไง
เรียกไปซื้อใบบอสัน
อะไร
ไอใบเสร็จเล็กๆอ่ะมันหมด
ให้น้ำตาลแล้ว ซื้อที่ไหนอ่ะ
บอกครับเรื่องอะไรครับผม
ซื้อที่ไหน
ก็ ตอนไหนครับต้นนี้
นี่พี่ไปหาเดหามัน
วันนี้ช้าขอโทษด้วยนะครับวันนี้ช้าขอโทษด้วยนะ
ไหล เอากูแดงไงวะต้องหนอก
วันแรก ที่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
บอสมาแล้วนะครับทุกคนบอสมาแล้วนะ
เยอะมากครับผม
นี่เดนจี
เอาโกกีไปไหนคือหน้ามากแท้ ฮะ
มีผู้เอาอยู่
เอาไซส์นี้ใช่ไหม อาร์ตี้เดี๋ยวไปซื้อแมคโครปะ
แท็กซี่อยู่ข้างหน้า เอาไปขนาดนี้ เอาขนาดนี้
โอเค สเปดพี่เปลี่ยนเร็วไหม อาร์ตี้นัตตี้สเปดเร็ว
นี่ก็ได้นี่
เร็วเลย
มาเคาน์เตอร์ครับผม ยังมีคิวอยู่นะครับผม
ได้ครับ
ขอหน่อยขอหน่อยนะ
ได้ครับ ไม่ทำอะไรเลย
ถ้าสิบอกเรื่องประตูอยู่เด้อ
มันต้องเป็น auto swing
สิได้แก้ไหมแม่นครับมันต้องได้เป็น auto สปินใช่ คุณแม่ไปนั่งรอบอส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังไม่เลย
เอามองไหนแม่เอามองนี้บอกครับ
เอานี่นะแม่เอานี่นะมากับแม่นี่มา เรียนเชิญเลยค่ะ
ได้ได้ได้3 วินะ
ได้ครับ
มือเดี๋ยวนะคาถาเออ อ่ะยาแดง
ขอบคุณนะครับ สากขอให้เด้อมือนี้เด้ออะไรมือนี้มือแรก
สองสามยาแดง โอเคค่ะ
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เพิ่นบอกว่า กำลังเอามาให้บอสกัน
อ๋อ โอเคได้ครับ
ฝ่ามาเด้อ ใส่ก้อน
ได้ได้ได้รถไปใส่ที่นี่นะ
เบิดมือนี่
ที่นี่เบิ้ลมือ ข้างบนเปิดยังไงอ่ะ ข้างบน
ยัง ไม่มีอะไรขึ้นไปเพราะว่ามันสูงน้ำแหลมันเป็นเวียนใส่
บางอาจจะมาก็ได้นะมันแดด
ใช่ไหม
น้องอาจจะเป็น feel แดดเขาไม่เสิร์ฟก็แบบนะแต่ว่าก็ feel แดด
งามนี้ก็แบบแหละ
ถ้าที่เนี่ยมันไปทูไปเลยนี่ ลงไปเลยน่ะ
เมื่อเช้าฝนลินนะ
ผมแบบ หรอ
ว่ารู้ไหมฝนลินสวย
คิวอาบแดดครับผม
วันแรกก็อาจจะมีข้อผิดพลาดหลายๆอย่างก็ปรับปรุงกันไปมันเป็นการซอฟทดลองเปิดไหมเปิดจริงวันที่หนึ่งเลย
ใช่ ครับ แม่นป่ะครับ
แมนเปิดจริงๆแบบว่ามีพิธีการอะไรเนี่ยวันที่หนึ่ง
เพิ่นล่อรุ่นผมบอกว่าถาบอลมาบอกเอาเด้อเขาบ่บอกครับ
รุ่นว่า
บ้านเลขที่เท่าไหร่
72/6
เลิศฟังเอาเด้อ72/6บอกไปแล้ว
72/6พี่น้อง
จบ บ่บอกอีกเด้อ